สวัสดีครับปุ๊บปังปุ๊บเป้งโป้งโป้งปังปังเป้งวันนี้เราอยู่ที่วัด
บ้านมุน
อ่าโหดูครับดูนี่ปลานี่ครับเพื่อน วัดมูลนะครับที่ คลองอะไรเนี่ย
เอาจิ
วัดมูลจินดารามนะครับนี่ ฮะ ธัญญะนะครับเนาะนี่อ่า
เดี๋ยวผมละมือ
สนุกเปล่า
คนละมือ
อะไรนะ
ละมือ
ฮะ
ละมือ
เดี๋ยวค่อยไปล้างมือทีหลังครับวันนี้ไม่วันนี้ที่นี่ไม่
ซื้อมาสองกระป๋องด้วย
ซื้อมาสองกระป๋องนะครับแต่ไม่มีที่อะไรนะ ไม่มีที่ตัก
ใช้มือ
<laughs> ใช้มือเลย ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวไปล้างกันนะลูกเนาะเพราะมันสกปรกนะมันจะเค็มๆเหม็นๆหน่อยนะลองเชื่อลองดมเลยเพื่อนๆดูดิ เป็นไงกลิ่นเป็นไง
โอ้ กินข้าวเลย
กลิ่นเหมือนอะไร
กินข้าวเลย
กลิ่นเหมือนข้าวเลย นี่ครับเพื่อนๆดูครับ
โอ้ยทำไมตัวใหญ่
นี่ปลาเต็มเลย อืม ปลาเยอะมาก นู่นนะครับเป็นนู่นเลย
เย้เย้เย้
โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆครับ โอ้โห หาสวัสดีบ๊ายบายเพื่อนก่อน บ๊ายบายก่อนสวัสดีบ๊ายบายก่อน สวัสดีครับ สวัสดีบ๊ายบายเพื่อนก่อน
ไม่เอา
หาให้แล้วไงลูก อ่ะ เดี๋ยวจะไปหาปลาก่อนนะครับเพื่อนๆครับบ๊ายบาย